สวัสดีครับ ผมนาย Aphirak เมืองโคตร รหัส ศูนย์เก้าสอง สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรม Sec สองครับ วันนี้ผมจะมาแปลงานเทศกาลนะครับ ผมเลือกมาในหัวข้อ Bangkok in Thailand เดี๋ยวมาเริ่มที่ภาษาอังกฤษนะครับ สงกรานต์ The Thai New Year is celebrated nationally from April twelfth to April fourteenth in Bangkok. Festival take place at สนามหลวง where a revered Buddha image is bathed as part of the merry-making rituals. Over the years, the festival has become a boisterous affair involving water throwing when few people accept getting soaked. วิสาขบูชา in May marks the birth, enlightenment and death of the Buddha, all said to have occurred on the same day of the year. It is celebrated with candlelight procession around important temples. The royal plowing ceremony is held at สนามหลวง at the start of the rice planting season in May. The display features oxen plowing and Brahmin priests sowing rice, sowing rice seed. The oxen predict the coming year's harvest by selecting one of several types of food offered to them. The Golden Mount Fair is November, with its uh, carnival performer and candlelight procession. This is Thailand's best temple fair. December, Trooping of the Color in the Royal Plaza is the best of many nationwide celebration marking King Bhumibol's birthday. แปลนะครับ สงกรานต์วันปีใหม่ไทยคือประเพณีประจำชาติจัดตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ เมษายนนะครับ กรุงเทพงานฉลองที่สนามหลวง คือที่สรงน้ำพระเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับ และยังเป็นการทำบุญขึ้นปีใหม่อีกด้วยนะครับ หลายปีที่ผ่านมาประเพณียังมาพร้อมกับเสียงดังรบกวน แล้วก็การทำงานที่ยุ่งยากขึ้น แล้วก็มีบางคนที่หนีไม่พ้น เอ่อ การเปียก บางคนก็ไม่อยากเปียกนะครับ ต่อไปนะครับวันวิสาขบูชา ในเดือนพฤษภาคมคือวันประสูติวันตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะครับ ทุกคนบอกเหมือนกันว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นในวันเดียวกันของปี นี่คือประเพณีที่ฉลองด้วยเทียน เดินวนรอบโบสถ์ของวัดสำคัญต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ พระราชพิธีไถนา จัดขึ้นที่สนามหลวง ในช่วงเริ่มของฤดูปลูกในเดือนพฤษภาคมนะครับ แสดงให้เห็นการไถนาของวัว และพราหมณ์กับพระก็จะหว่านเมล็ดข้าว และวัวตัวผู้จะบอกว่าฤดูเก็บเกี่ยวปีหน้า จะเลือกอาหารหนึ่งในหลาย ๆ อย่างเพื่อนำมาให้มันนะครับ ต่อไปนะครับ เดือนทองของงานฉลองคือเดือนพฤศจิกายน มีทั้งเทศกาล งานแสดง และก็แห่เทียน นี่คือประเพณีของวัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ต่อไปนะครับธันวาคมนะครับ กองทัพมากมายหลากสีจะมารวมตัวกันที่หน้าลานพระราชวัง นี่คืองานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพื่อจัดให้ในวันประสูติของกษัตริย์ภูมิพลนะครับ ขอบคุณครับ